อาจารย์รู้สึกอย่างไรกับการได้รับเลือกเป็น Good Doctor ของโรงพยาบาลคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เป็น Good Doctor ของโรงพยาบาล กรุงเทพอุดรค่ะ
อาจารย์มีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้อาจารย์เป็นแพทย์ที่เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับคัดเลือกเป็น Good Doctor ในครั้งนี้คะ
ก็คงตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้น ถ้าเป็นแบบเก่าก็คือ จะขึ้นมศ.4 แล้วก็ น้องสาว ที่สนิทกันมากจะขึ้นมศ.1 แล้วน้องไม่สบาย เป็นไข้หวัด ไปหาหมอที่คลินิก แล้วพอกินยาก็ได้เสียชีวิต จากอาการแพ้ยาที่บ้านเลยค่ะ เราพาน้องไปโรงพยาบาลไม่ทัน เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องเป็นหมอจะได้ช่วยเหลือคน แล้วก็จะต้องเป็นหมอที่ดีให้ได้อะค่ะ
ค่ะ และอาจารย์คิดว่าการเป็นแพทย์ที่ดีต้องมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างคะ
คือทุกวันนี้คิดว่าองค์ประกอบ ของแพทย์ที่ดีจะต้องประกอบไปด้วย3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือร่างกาย แพทย์ไม่ใช่ดูแลแต่คนไข้ แต่ว่าหน้าที่ของแพทย์ก็คือจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อที่จะได้ สามารถที่จะดูแลคนไข้ได้ ข้อที่2คือ ส่วนของสมองคือแพทย์ที่ดีจะต้องมีความรู้ ความสามารถในการที่จะ ดูแลคนไข้ในวิชาชีพของตนเอง แล้วก็จะต้องหมั่นศึกษาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมตลอดเวลาเพื่อพัฒนาตัวเองในการดูแลคนไข้ ส่วนข้อที่3เนี่ย คิดว่า เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือความรัก คือแพทย์ที่ดีเนี่ย จะต้องมีความรัก ต่อคนไข้ เราต้องการดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถของเรา ความรักต่อ เพื่อนร่วมงานทีมงานของเรา เพราะว่าเราจะทำงานได้ดี เพื่อนร่วมงานก็จะต้อง ช่วยเราในการดูแลคนไข้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความรัก กับเพื่อนร่วมงาน ข้อที่3ก็คือ องค์กรของเรา เพราะว่า เราจะเป็นแพทย์ที่ดีได้ เราต้องได้รับการสนับสนุนจากองค์กรของเราค่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอนะคะว่าเราจะทำงานให้ดีเราต้องประกอบด้วย3ส่วนคือร่างกายสมองของเรา แล้วก็หัวใจของเราคือความรักค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะวันนี้คนไข้ของเรา
วันนี้คนไข้มีความกลัวแล้วก็ความกังวลมากค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอรไทย เดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะ หมอชื่อหมอรัชนี หมอเป็นวิสัญญีแพทย์นะคะ เดี๋ยวจะเป็นคนดูแลคุณอรไทยที่จะผ่าตัดบ่ายนี้เนาะ มีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
แพ้ยาอะไรไหม
ไม่แพ้
กินข้าวกินน้ำครั้งสุดท้ายกี่โมงคะ
ตอนช่วงเช้าค่ะ
ประมาณกี่โมงคะ
ประมาณ8 โมงค่ะ
อ๋อ วิธีการที่หมอจะเลือกให้คุณอรไทยเราเรียกว่าการบล็อกหลัง ก็คือเดี๋ยวจะให้คุณอรไทยนอนตะแคงหันหน้าไปฝั่งนั้น งอเข่าเต็มที่ก้มศีรษะเสร็จแล้วหมอจะฉีดยาชาเข้าที่หลัง พอฉีดไปแล้วจะชาจากนี้ลงไปขาหนักๆยกไม่ค่อยขึ้นขาจะชาอยู่ 3-4 ชั่วโมง ไม่เจ็บค่ะเวลาผ่าตัด แต่จับกดอะไรอย่างนี้จะพอรู้สึกอยู่บ้างทำไมถึงเลือกวิธีนี้ เพราะว่า หมออยากให้คุณอรไทยได้เห็นหน้าลูกตั้งแต่แรกเกิด หลังคลอดถ้าลูกแข็งแรงดี เขาก็จะเอาลูกมาให้เราดูถ่ายรูปกับลูก หลังจากนั้นอยากจะหลับก็ค่อยหลับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหมอจะผสมยาแก้ปวดในยาชาด้วย มันจะช่วยลดอาการปวดหลังผ่าตัดได้สัก 60-70% ลดได้เกือบวันหนึ่ง แต่อาจจะมีการข้างเคียงมีคัน มีคลื่นไส้ หมอจะฉีดยาลดอาการพวกนี้ไว้ให้ ใช้เวลาผ่าประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะย้ายคุณอรไทยไปอยู่ห้องพักฟื้นดูแลอยู่ที่นู่นให้ปลอดภัยดีๆสักชั่วโมงหนึ่ง ค่อยกลับขึ้นมาข้างบน ส่วนคุณพ่อก็ เข้าห้องผ่าตัดด้วยใช่ไหมคะ คุณพ่อเปลี่ยนเสื้อผ้ารอกับ ทีมอยู่ที่ห้องเด็กอ่อน แล้วจะให้เข้าไปพร้อมกับทีมรับเด็กนะคะ ส่วนลูกหลังจากได้ถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็จะเอาเด็กไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วพอถึงเวลาก็ค่อยเอา ลูกไปให้คุณอรไทยเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ช่วยอธิบายขั้นตอนการผ่าตัดให้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกโล่งใจแล้วก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในห้องผ่าตัดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
สบายๆไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วอร์ดส่งเวรว่าเมื่อคืนคนไข้เนี่ยวิตกกังวลเยอะเลยค่ะอาจารย์ดีที่เราเนี่ยมีกระบวนการการให้คำแนะนำคนไข้ก่อน ก็ตอนนี้คนไข้ดูคลายกังวลลงไปเยอะเลยค่ะไม่อย่างนั้นอาจจะนำมาซึ่งข้อร้องเรียนได้ค่ะอาจารย์
จะรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ที่ดีของหมอแล้วก็คนไข้และญาติ สามารถที่จะลดความรุนแรงของข้อร้องเรียนต่างๆของคนไข้ไปได้อย่างมาก
นอกจากข้อร้องเรียนแล้วยังต้องมีเก็บ KPI อีกเยอะเลยค่ะอาจารย์
KPI ต่างๆเนี่ยเป็นตัวชี้บ่งถึงคุณภาพการบริการของหน่วยงานของเรา แล้วก็เป็น
ค่ะ
ตัวชี้บ่งถึงคุณภาพการบริการของโรงพยาบาล เอาง่ายๆนะจอยอย่างเช่นข้อมูลการล้างมือ ถ้าสมมติว่า ข้อมูลล้างมือ 100% ก็สามารถที่จะลดอัตราการติดเชื้อ จากแผลผ่าตัดไปได้อย่างมาก อีกอย่างหนึ่งเนี่ย หมอเองก็ต้องมี KPI ของหมอเกี่ยวกับความรู้ต่างๆธรรมนูญทางการแพทย์เพื่อเป็นกรอบการปฏิบัติของแพทย์ แล้วก็ ตอนนี้มีกฎหมายเกี่ยวกับ ข้อมูลของคนไข้ต่างๆ ซึ่งเรายิ่งจะต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับข้อมูลของคนไข้ ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัว เราจะต้องไปศึกษาข้อมูลพวกนี้ให้ดี แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมาย ต้องขอกราบขอบพระคุณ เครือ BDMS นะคะ ที่ให้โอกาส ให้หมอได้รับตำแหน่ง Good Doctor ในครั้งนี้ ซึ่งเชื่อว่า หมอของเครือ BDMS ประกอบด้วยหมอที่ดีกันทุกท่าน แล้วคิดว่าจะเป็นโอกาสให้ตัวหมอเองได้พัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์กลับแล้วเหรอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์